สวัสดีครับผม ผมติ๊กนะครับผม เห็นข่าวยังครับผม ดูข่าวบ้างนะ ไอ้พวกที่ดูถูกคนดอย ไอ้พวกที่ล้อเลียนคนดอย ไอ้พวกที่ดูถูกคนดอย ดูถูกกะเหรี่ยง หรือดูถูกทุกเผ่าที่อยู่บนดอย ดูถูกว่า โอ้ บ่ชัดพ่อง พูดอย่างนั้นอย่างนี้พ่อง เห็นหรือยังครับผม ดูข่าวบ้างนะ คนดอยเปิ้นก็มีน้ำใจนะครับผม อย่าไปดูเปิ้นแค่ภายนอก อย่าไปดูเปิ้นว่าเปิ้นอยู่ห่างไก๋ อันอย่างอี้ อยู่บนดอยลำบากอันนี้ เปิ้นถึงอยู่บนดอยลำบากอย่างเปิ้นยังมีน้ำใจนะครับ เนี่ยครับ ตี้ดูข่าวอะนะ ตี้คนดอยเอาผักลงมาแจกกั๋นอย่างเงี้ย ยามเปิ้นเดือดร้อนก็จ้วยกั๋น บ่ดีดูถูกคนอื่นนะครับผม อย่าไปดูถูกตี้ภายนอก อย่าไปดูถูกเปิ้นเพราะต๋ามกระแส อย่าไปดูถูกเปิ้นจากปากคนอื่น ตราบใดตี้มึงยังบ่ฮู้จักเขาดี บ่ฮู้จักเปิ้นดีนะครับผม อย่าไปดูถูกเปิ้น คนดอยทุกคนอะ เปิ้นก็มีความรู้สึกเหมือนเฮานั่นแหละ เปิ้นก็คนเหมือนกั๋น อย่าไปดูถูกเปิ้น เห็นหรือยังครับผม ในข่าวต๋ามนั้นนะครับผม ผมถามว่าผมเป็นคนดอยอ่ะ ผมไม่ใช่คนดอย ผมคนเมืองครับผม แต่ผมอะชอบคนดอยมากกว่า ใจแลกใจ ผมเห็นละ บางคนอะชอบดูถูกเปิ้น ชอบว่าเปิ้นอันอย่างอี้ ตอนช่วงที่วิกฤตอะ เห็นหรือยัง เปิ้นมีน้ำใจ เปิ้นมาจ้วย เปิ้นก็คนเหมือนเฮาเนี่ยแหละ เปิ้นก็มีประเทศไทยเหมือนเฮานี่แหละนะครับผม อย่าไปดูถูกคนอื่น ฝากไว้หื้อคิด ไอ้พวกที่ชอบดูถูกคนอื่นอะ มึงอ่านข่าวบ้างนะ นะ สัตว์